ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ Planet of Solar System ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ ประกอบไปด้วยดาวทั้งหมด 8 ดวง ซึ่งแต่ละดวงต่างมีลักษณะเฉพาะตัวอย่างโดดเด่น ดาวเคราะห์คือดาวบริวารของดวงอาทิตย์ ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง และหมุนรอบตัวเองไปพร้อมๆกับการโคจรรอบดวงอาทิตย์ เราสามารถจำแนกดาวเคราะห์ได้เป็น 2 ชั้น คือดาวเคราะห์ชั้นในและดาวเคราะห์ชั้นนอก ดาวเคราะห์ชั้นใน Inner Planet คือดาวเคราะห์ที่โคจรอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์และแถบดาวเคราะห์น้อย ได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร ทั้งหมดเป็นดาวเคราะห์ขนาดเล็ก มีความหนาแน่นสูง และมีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นของแข็ง เรียกอีกอย่างว่า ดาวเคราะห์หิน ดาวเคราะห์ชั้นนอก Outer Planet คือดาวเคราะห์ที่โคจรเลยออกไปจากแถบดาวเคราะห์น้อย ได้แก่ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน โดยดาวเคราะห์ทั้งหมดมีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นน้ำแข็ง ก๊าซ และของเหลว มีขนาดใหญ่กว่าดาวเคราะห์ชั้นใน เรียกอีกอย่างว่าดาวเคราะห์แก๊ส
โดยในคลิปนี้เราจะพูดถึงดาวพุธหรือเมอร์คิวรีที่เป็นดาวเคราะห์ชั้นใน ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด และเป็นดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะ ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ 87.969 วัน หรือประมาณ 88 วัน ดาวพุธมักปรากฏใกล้หรืออยู่ใต้แสงจ้าของดวงอาทิตย์ ทำให้สังเกตเห็นได้ยากที่สุด ดาวพุธไม่มีดาวบริวาร มียานอวกาศเพียงลำเดียวที่เคยสำรวจดาวพุธได้ในระยะใกล้ คือ ยานมาริเนอร์ 10 ของสหรัฐอเมริกา เมื่อปีพุทธศักราช 2517 ถึง 2518 และสามารถนำภาพมาต่อกันจนทำแผนที่พื้นผิวดาวพุธได้ 40-45% ซึ่งยานมาริเนอร์ 10 เข้าใกล้ดาวพุธ 3 ครั้งด้วยกัน คือ ครั้งที่ 1 เมื่อวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2517 ยานเข้าใกล้ดาวพุธมากที่สุดครั้งแรก และได้ส่งภาพกลับมา 647 ภาพ ครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2517 และครั้งที่ 3 เมื่อวันที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2518 ขณะนั้นเครื่องมือภายในยานได้เสื่อมสภาพลง และในที่สุดก็ติดต่อกับโลกไม่ได้ตั้งแต่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2518 ยานมาริเนอร์ 10 จึงกลายเป็นขยะอวกาศที่โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ โดยเข้ามาใกล้ดาวพุธครั้งคราวตามจังหวะเดิมต่อไป ชื่อละตินของดาวพุธ เมอร์คิวรี มาจากคำเต็มว่า เมคูริอุส เทพนำสารของพระเจ้า สัญลักษณ์แทนดาวพุธคือ รูปคทาของเทพเจ้าเมอร์คิวรี ก่อนศตวรรษที่ 5 ดาวพุธมีสองชื่อ คือ เฮอร์เมส เมื่อปรากฏในเวลาหัวค่ำ และอพอลโล เมื่อปรากฏในเวลาเช้ามืด เชื่อกันว่าพีทาโกรัสเป็นคนแรกที่ระบุว่าทั้งสองเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวกัน บรรยากาศของดาวพุธ ดาวพุธมีชั้นบรรยากาศเบาบางและมีเสถียรภาพต่ำ ซึ่งเกิดจากการที่ดาวพุธมีขนาดเล็กจนไม่มีแรงดึงดูดเพียงพอในการกักเก็บอะตอมของก๊าซเอาไว้ ชั้นบรรยากาศของดาวพุธประกอบไปด้วยไฮโดรเจน ฮีเลียม ออกซิเจน โซเดียม แคลเซียม โพแทสเซียม และน้ำ มีความดันบรรยากาศประมาณ 10 ยกกำลังลบ 14 บาร์ บรรยากาศของดาวพุธมีการสูญเสียและถูกทดแทนอยู่ตลอดเวลา โดยมีแหล่งที่มาหลายแหล่ง ไฮโดรเจนและฮีเลียมอาจจะมาจากลมสุริยะ พวกมันแผ่เข้ามาผ่านสนามแม่เหล็กของดาวพุธก่อนจะหลุดออกจากบรรยากาศในที่สุด การสลายตัวของสารกัมมันตรังสีจากแก่นดาวก็อาจจะเป็นอีกแหล่งหนึ่งที่ช่วยเติมฮีเลียม โซเดียม และโพแทสเซียมให้กับบรรยากาศ ดาวพุธไม่เคยถูกแสงอาทิตย์โดยตรงเลย การสำรวจได้เผยให้เห็นถึงแถบสะท้อนเรดาร์ขนาดใหญ่อยู่บริเวณขั้วของดาว ซึ่งน้ำแข็งเป็นหนึ่งในสารไม่กี่ชนิดที่สามารถสะท้อนเรดาร์ได้ดีเช่นนี้ บริเวณที่มีน้ำแข็งนั้นเชื่อกันว่าอยู่ลึกลงไปใต้พื้นผิวเพียงไม่กี่เมตร และมีน้ำแข็งประมาณ 10 ยกกำลัง 14 ถึง 10 ยกกำลัง 15 กิโลกรัม เปรียบเทียบกับน้ำแข็งที่แอนตาร์กติกาของโลกเรา ที่มีน้ำแข็งอยู่ 4 คูณ 10 ยกกำลัง 18 กิโลกรัม ที่มาของน้ำแข็งบนดาวพุธยังไม่แน่ชัด แต่เชื่อกันว่าอาจจะมีที่มาจากดาวหางที่พุ่งชนดาวพุธเมื่อหลายล้านปีก่อน หรืออาจจะมาจากภายในของดาวพุธเอง ลักษณะของดาวพุธ ดาวพุธเต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตจำนวนมาก จนดูคล้ายดวงจันทร์ ลักษณะที่เด่นที่สุดบนดาวพุธเท่าที่สามารถถ่ายภาพได้ คือแอ่งแคโรลิส หลุมอุกกาบาตที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1,350 กิโลเมตร ผิวดาวพุธมีผาชันอยู่ทั่วไป ซึ่งก่อตัวขึ้นเมื่อหลายพันล้านปีที่แล้ว ขณะที่ใจกลางดาวพุธเย็นตัวลงพร้อมกับหดตัว จนทำให้เปลือกดาวของพุธย่นยับ พื้นที่ส่วนใหญ่ของดาวพุธปกคลุมด้วยที่ราบสองแบบที่มีอายุต่างกัน ที่ราบที่มีอายุน้อยจะมีหลุมอุกกาบาตหนาแน่นน้อยกว่า เป็นเพราะมีลาวาไหลมากลบหลุมอุกกาบาตที่เกิดก่อนหน้า โครงสร้างและองค์ประกอบภายในดาวพุธ โครงสร้างของดาวพุธมีอยู่ 3 ส่วนหลักๆ คือ เปลือกดาว เนื้อดาว แก่นดาว ดาวพุธมีแก่นดาวที่ประกอบด้วยเหล็กในสัดส่วนที่สูงเมื่อเปรียบเทียบกับโลก ซึ่งเป็นโลหะประมาณ 70% มีรัศมีประมาณ 1,800 ถึง 1,900 กิโลเมตร และที่เหลืออีก 30% เป็นชั้นที่เป็นซิลิเกตล้อมรอบอยู่ ซึ่งหนาเพียง 500 ถึง 600 กิโลเมตร และบางส่วนของแก่นอาจจะยังหลอมละลายอยู่ ความหนาแน่นเฉลี่ยมีค่า 5,430 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งน้อยกว่าความหนาแน่นของโลกอยู่เพียงเล็กน้อย สาเหตุที่ดาวพุธมีเหล็กอยู่มากแต่มีความหนาแน่นต่ำกว่าโลก เป็นเพราะโลกมีการอัดตัวจากแรงโน้มถ่วงแน่นกว่าดาวพุธ โดยเฉพาะการอัดตัวบริเวณแก่น ทั้งนี้ดาวพุธมีขนาดที่เล็กกว่าโลก ด้วยเหตุนี้จึงสันนิษฐานว่าการที่ดาวพุธมีความหนาแน่นสูงทั้งๆที่มีขนาดเล็ก เป็นเพราะว่าดาวพุธมีแก่นขนาดใหญ่และเต็มไปด้วยเหล็กมากถึง 55% ของปริมาตรดาวพุธทั้งดวง ซึ่งมากกว่าแก่นของดาวเคราะห์ใหญ่ๆดวงอื่นของระบบสุริยะทั้งหมด การเคลื่อนที่และการหมุนรอบตนเอง ดาวพุธมีระดับความเยื้องศูนย์กลางของวงโคจรมากที่สุดในระบบสุริยะ โดยมีค่าความเยื้องศูนย์กลางอยู่ที่ 0.21 และอาจจะมีระยะห่างจากดวงอาทิตย์ได้ระหว่าง 46 ล้านถึง 70 ล้านกิโลเมตร ดาวพุธเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์เร็วที่สุด โดยใช้เวลาเพียง 87.969 วันหรือประมาณ 88 วันในการโคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบ ดาวพุธหมุนรอบตัวเองในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์ คือจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก หมุนรอบตัวเองรอบละ 58.6461 วัน เมื่อพิจารณาจากคาบของการหมุนรอบตัวเอง และคาบการเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์ จะพบว่าระยะเวลากลางวันถึงกลางคืนบนดาวพุธยาวนานถึง 176 วัน ซึ่งยาวนานที่สุดในระบบสุริยะ